ดราม่าไม่รู้จบ แต้วเจอตามแซะข้อหาเดิมๆว่าเป็นนาคีลอกคราบถึงไอจีไฮโซณัย เรียกว่านับตั้งแต่นางเอกสาวแต้วณฐพรเปิดตัวคบหาดูใจมีความรักครั้งใหม่กับไฮโซณัยประไนพรประภา ก็มักจะเจอคอมเมนต์ดราม่าวิพากษ์วิจารณ์เสียเสียหายหาย อีกทั้งยังโดนตามแซะหาว่าเปลี่ยนไปและเป็นนาคีลอกคราบ ดูแล้วน่าเหนื่อยใจแทน อย่างล่าสุดคู่นี้เขาควงแขนกันไปร่วมงานหนึ่ง ก็มีวายเจอคอมเมนต์แซะข้อหาเดิมๆอีกแล้ว แถมยังตามไปแซะถึงไอจีของหนุ่มนายเลยทีเดียว และแน่นอนว่าแฟนๆสาวแต้วเห็นแล้วคงไม่อยู่เฉย ขอเปิดวาร์ปฉะกลับแบบถึงพริกถึงขิงเช่นกัน ส่วนเหตุการณ์ดราม่าสาดน้ำลายใส่กันในพื้นที่ของคนอื่นครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยจ้า